ตัวไหน
สามสอง
สี่สามสอง ใช่ไหม
ทำไม
ตัวไหนนะคะ
สาม
สี่สาม
สี่สามสอง ใช่ไหมเอา
ไม่ได้ได้เรียกมาเนาะ
เอาดีๆนี่บอกแต่เชียร์ให้ถูกสักทีได้ไม่ถูกโอ้ยไม่เป็นไร
ไม่มีตังค์ซื้อนมนะ
เออ
อ่ะคิดก่อนคิดก่อนติ๊ก
ไปไหนมาเมื่อกี้ ฮะ
บอกตา
อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะว่าน้องปันปันจะให้ตัวไหนนะคะท่านผู้ชม
กำลังคิดเลขอยู่
ที่
เอาเอาเอาตามนั้นเด้อ
โอ้ยมันหกหมดแล้วลูกไม่ทิ้งยังไงล่ะมันเป็นขนมอะไรเนี่ยตะบงจับขึ้น
จัดการได้เลย
เอามาตะเคียนกินด้วยหน่อย
ให้ไหม
เอาตัวไหนมาให้ตะเคียนกิน
ไหน
ฮะ เอาให้ดังเหมือนคุณเดชเลย <laughs> เฮ้ยทำอะไรเนี่ยแกะเหรอโอ้กินไม่เป็นตะเคียนกินไม่เป็น อ่ะ มันติดฟันโอ้ยมันติดดิน
ช่องช่องไงเอาไก่ร้านค้าอย่างน้อย
ใช่ไหม
แกะไม่ได้
ฮะทำไมถึงไม่ได้
อืมอืม
ให้ตะบุญให้ตะบุญแกะให้ตะบุญแกะให้หน่อยแกะให้น้องปันปันหน่อย
แยะ
เมื่อกี้ไปซื้ออะไรมาเมื่อกี้ ซื้อขนมเลยเหรอ
บอกตา
ซื้ออะไรครับมาพูดชัดๆหน่อยดิ
พูดดีๆพูดชัดๆห้ามพูดเล่นเดี๋ยว ห้ามพูดเล่น ทำไมให้พูดเล่นอะเป็นเด็กอะ
ตาเป็นไหน
ไปซื้อของ จะเอาอะไรไหม สั่งดิเรียกสั่ง นมเปรี้ยวมาให้หนูหน่อยว่างี้
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ ใครซื้อให้เหรอครับ ตาเชียนซื้อให้กล่องหนึ่งอิ่มเลย ไปโรงเรียนใหญ่ยัง
ยัง
ยังไม่ได้ไปเลยเหรอครับ
ใจสองวันก็หยุดแล้ว
ไปสองวันก็หยุดนะครับ เขาเรียกขนมอะไรเหรอครับ
ยูยูมันสิ
นะ
ขนมปักแป๊ก
ขนมป๊อกแป๊ก อร่อยไหมครับ
นี่ไง
ฮะ อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
มันอยู่
เหรอ งวดนี้ฝันหรือยังเนาะงวดนี้ เฮ้ย มีสติกเกอร์ด้วยเหรอครับ
ไม่ใช่ เดือนเดียวหมดแล้ว
เหรอ กินขนมเยอะได้กินข้าวไม่ได้อีกตอนเย็นกินข้าวไหมเนี่ย น้องปันปันกินข้าวไหม
แล้วจะเชียร์ไหน
อยู่นู่น ตะบุญไม่ทำลงรถเนาะไม่มีที่จอดจอดข้างถนน ไม่ได้ตะบุญจะทำลงรถเนี่ย ฮะ
ยัง
ยังไม่ทำเหรอ ตะบุญบอกว่าตะบุญ ยังไม่มีตังค์ทำทำยังไงเนาะน้องปันปัน จะบอกเลขตัวไหนเนาะทีนี้ สมุด หมดยังสมุดเนี่ย สมุด
สมุดหมดแล้ว
นะครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยนะครับ ให้น้องปันปันกินขนมให้อิ่มก่อน ให้น้องปันปันคิดเลขให้
รถตะนม
ครับ น้องปันปันจะเขียนให้ไหม โอเคนะเดี๋ยวจะเขียนให้อยู่ใช่ไหม
เขียนหลายวันเลย
ฮะ
เขียนหลายวันเลย
นะครับ ใครมาเข้าฝันมางวดนี้
ตะบูน
ตะบุญมาเข้าฝันมาบอกนะครับ
อืม
งวดนี้เป็นตะบูนมาบอกแล้วเข้าฝัน ตะบูนมาบอกว่าไง
ว้าว
ฮะหล่นแล้ว
โดนเลย
หล่นเลยอันนึงแล้วตาเชียนจะหยิบให้
พันหยุด เอ๊ะ
มันจะกินข้าวได้ไหมเนี่ยกินขนมเยอะอย่างเงี้ย
อืมฟันหยุดเดี๋ยว เอ๊ะ ว้า
ตะบูนไปบอกว่าไงนะบอกตัวไหนนะตะบูนไปเขา แม่ชื่ออะไรนะ
แม่เบก
แม่เบสพ่อล่ะ
ป๊าป๊า
ป๊าป๊า
ป๊าป๊าชื่ออะไรป๊าป๊า
ป๊าป๊า
เนี่ย
ป๊าป๊าอาม
ว้า ตานมมาแล้ว
อ้าวทำไมมาไวจังเลย มาแบบด่วนเหรอ
โอ้
เดี๋ยวให้น้องปันปันกินขนมเสร็จก่อนเดี๋ยวตะบุญไปเข้าฝันบอกเลข เอาบอกก่อนได้ไหมตะบุญไปฝันว่าบอกตัวไหน ตะบุญบอกตัวไหนนะ ตัวไหน
สี่ สามสอง
สี่สามสอง ใช่ไหม
ทำไม
พูดใหม่สิไม่ได้ยินเมื่อกี้ไม่ชัด
สี่ สามศูนย์
อะไรนะ
สี่สามสอง
สี่
สี่สามสองเหรอ
สี่สามสอง อ่ะได้ยินชัดแล้วทีนี้สี่สามสอง
แล้วก็ศูนย์เหรอ
อะไรนะ
สองศูนย์ด้วยเหรอ
มีอะไรอีกมั้งครับ
อยากอยากเอาศูนย์ด้วยเหรอ
ก็สี่สามสองไง
บอกไม่ดี
น้องปันปัน
อยากเอาศูนย์ด้วยเหรอ ตะเคียนอ่ะ
ครับ ก็แล้วแต่น้องปันปันจะให้และน้องปันปันจะให้ตัวไหนนะ
ดูดิ
อ่ะกินอิ่มก่อนเนาะค่อยเขียนเนาะเขียนให้เลยใช่ไหมแต่บอกมาแล้วตัวอะไรนะ บอกเมื่อกี้ตัวอะไร
สี่สามสองศูนย์
สี่สามสอง
แล้วก็ศูนย์
แล้วก็อะไรนะครับ
แล้วก็ศูนย์
แล้วก็ศูนย์มีศูนย์ด้วยเหรอครับอ๋อ สี่สามสองแล้วก็ศูนย์ อะไรไหมเนี่ย เขาเรียกอะไรเนี่ย
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ขุดปวกอันนี้ไปให้ไก่ซะก่อนเนี่ย
ตะบูนมาแล้วตะบูนไปเข้าฝันบอกเลขอะ
ฮะ อันนี้สองต้นนี้มันเป็นเสารั้ว
อันนี้
อ๋อถังขยะนั่นเนี่ย เอาไว้ตะบูน เจอได้เหรอปากกาเจอแล้วเหรอครับ เจอแล้ว
หมดแล้ว
จะ อ่ะ จะเขียนตัวใหญ่ๆให้ตะเชียนใช่ไหมเออใส่
เออ
เออ
ฉันอันนี้ใหม่เหรอ
ครับ
อึด โอ้
น้องปันปันจะเขียนให้แล้วนะครับ
เขียนอีกแล้ว
ครับตัวใหญ่
เดี๋ยวอันนี้วงกลมก่อนได้ไหม
ๆได้ครับได้เอาวงกลมก่อน วงกลมให้
อยากให้เอาลงให้มันถึงเขตนะ
อ่ะทีนี้จะเขียนให้ใหม่ตัวใหญ่ๆใช่ไหม
นั่นอยู่ครับ
แล้วก็วงกลมอีกด้วย
ครับ
นี่อันนี้อะไรอ่ะ
มันก็ต้องก่ออิฐก่อนอย่างว่านะก่อนที่
อันนี้จะดีที่สุด
ไปปุ๊บมันก็ต้องเทคานพื้นล่างก่อนแล้วเนาะ
ต้นเองเขา
เออไม่กี่ต้น
ละร้อยกว่าบาท
เออมันมันจะแค่ไปนี่มันแค่สิบวันเนาะ
ก็ประมาณ สั่งมาร้อยหนึ่ง
สิบวานึงเนาะ
ร้อยก้อน
เอายัง
หกบาท
อะไร
หกร้อย เสาก็ร้อย
ตัวใหญ่ๆนี่นี่เอาข้างล่างเนี่ยมันจะทับกัน
สองเมตรสองเมตรก็กี่ต้น
ไอ้ขนาดสองเมตรได้ไหมช่วงเสา สองเมตรก็ ก็หกต้น สิบเมตรเนาะเอ้ยสิบวา
มันไม่ไกลเนาะอันนี้อันนี้คือหัว
ตัวไหน
สามสอง
สี่สามสอง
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 แล้วก็ศูนย์
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับน้องปันปันนะคะเมื่อกี้ได้บอกตัวเลขมาแล้วนะคะ ตัวเลขของน้องนะคะที่แรกน้องบอกสี่ สาม สองนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายน้องบอกมาว่าศูนย์นะคะ อ่าท่านผู้ชมลองจับดูนะคะ เดี๋ยวแอดจะจับตัวเลขให้ด้วยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดู ยังไงก็ฝากไว้นะคะตัวเลขที่เราถ่ายทำนำเสนอจะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะก็ ขอให้ท่านผู้ชมนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ โปรดใช้สตินะคะใช้วิจารณญาณ <coughs> ในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะ ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ